สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาว่ากันที่เหตุการณ์สำคัญนะคะ เรื่องราวทางโหราศาสตร์นะคะ เรียกว่าดาวพฤหัสย้ายกันเลย ดาวพฤหัสนะคะ จัดเป็นประธานของดาวประเภทกลุ่มดาวศุภเคราะห์ ถือว่าเป็นหัวหน้าของดวงดาวที่มีความหมายในด้านดีซะส่วนใหญ่เลยทีเดียว ทีนี้เวลาที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยได้มีเกณฑ์ยกย้ายนะคะ นั่นหมายถึงย่อมมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าดาวพฤหัสเนี่ยย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีอะไรนะ เรามาดูความหมายในภาพรวมของทางโหราศาสตร์ เป็นการเพิ่มเติมความรู้กันก่อนนะคะ ในทางโหราศาสตร์นะ ดาวพฤหัสเนี่ยถูกจัดเป็นประธานนะคะ ในกลุ่มของดาวศุภเคราะห์ ถือว่าเป็นประธานเลยแหละ เป็นหัวหน้าของความหมายในด้านดีซะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความโชคดีนะคะ ในเรื่องของดวงการงานการศึกษา การเล่าเรียน การสอบ การแข่งขัน แม้กระทั่งการเดินทางไกลเพื่อที่จะไปทำการเจรจาติดต่อสื่อสารใดๆก็ตาม มักจะได้รับความเอ็นดู มักจะได้รับความเมตตากรุณา รวมถึงความสำเร็จซึ่งจะเกิดขึ้นกับดาวพฤหัสด้วย ในส่วนของดาวพฤหัสนั้นปกติแล้วจะมีอัตราการเดินอยู่ที่หนึ่งปีต่อหนึ่งราศีนะคะ แต่ในปีนี้ต้องต้องบอกว่าปลายปีตั้งแต่วันที่สองจัดว่าดาวพฤหัสเดินไม่ปกติสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็อาจจะส่งผลให้ผลที่ได้จากดาวพฤหัสที่เป็นประธานฝ่ายดาวศุภเคราะห์แสดงคุณได้ไม่เต็มที่เป็นการเดินถอยหลังชั่วคราว ดาวพฤหัสจะย้ายนะคะ ครั้งนี้เข้าสู่เกณฑ์ราศีกรกฎนะคะ ได้มาตรฐานดาวมหาอุดนะ ในช่วงของวันที่สองตุลาคม ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งให้คุณ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มีทั้งเกณฑ์ราศีที่ได้รับพลังงานดีๆ และมีทั้งราศีที่รับพลังงานที่จะต้องต่อสู้มากขึ้นหน่อย หรือพูดง่ายๆ มีทั้งมุมดีและมุมปรับชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้นะคะ นักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot จะขอกล่าวในมุมพลังงานดีๆ ของดาวพฤหัสในกลุ่มเกณฑ์ลัคนาราศีของคุณนะคะ เพื่อส่งผลต่อกำลังใจในการดำเนินชีวิตเป็นหลักค่ะ สวัสดีค่ะ มากันแล้วนะคะกับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ก่อนอื่นนะ ชาวลัคนาราศีตุลหรือคนที่ชอบดูแบบราศีตุลเรามาฟังไปด้วยกันได้ค่ะ กับช่วงจังหวะการเดินทางย้อนกลับนะคะ เอาพูดภาษาง่ายๆเลยของดาวพระพฤหัสนะคะ ซึ่งเป็นประธานสายดาวอุปเอ่อเขาเรียกว่าสุภเคราะห์เออ อันนี้เดี๋ยวอยากจะพูดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้คำพูดที่เป็นสบายๆเนาะฟังง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านทั้งหลายเนี่ยนะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นอุด และเข้าสู่ภพการงานอ่าเมื่อเข้าสู่ภพการงานของคุณย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ มักจะมีข่าวดีค่ะ ด้านการงานอืมแต่เดี๋ยวจัดอันดับให้แบบน่ารักน่ารักเนาะเอาเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคุณจะเพอร์เฟกต์ที่สุด งดงามจังหวะดีที่สุดหนึ่งคืออาชีพ อาชีพและการงาน สองเพื่อนฝูงสังคม สาม การเปลี่ยนที่การเปลี่ยนการปรับการโยกย้าย ล้วนเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดอนาคตที่ดีค่ะ อันนี้คือเรื่องที่พีคๆของคุณ ถ้าถ้าเรามองแบบรวมๆเราจะมองว่ามันคืองานนั่นเอง ดังนั้นนะคะในช่วงเวลานี้เมื่อดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้าสู่ภพการงาน นั่นหมายถึงจังหวะนี้ คุณงานเยอะคุณเหนื่อยไหม คุณก็ต้องเหนื่อย คุณก็อาจจะมีบ่นบ้าง แต่ถามว่าได้เงินไหม มันก็ได้เงิน มีงานอยู่ใช่ไหมถึงเหนื่อย มันก็ใช่อีก ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลอย่าบ่นอะไรไปเลยค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงพีคของงาน แม้กระทั่งคนตกงาน ต่อให้เป็นเดือนนี้ยังมีคนเรียกไปสัมภาษณ์เลย บางคนเดือนนี้อาจจะดูเงียบๆ แต่ชาวลัคนาราศีตุลพวกคุณอาจจะมีโอ้โห การเรียกให้ไปสมัครงานและการประกาศผลในช่วงนี้ที่มาจากการสอบการแข่งขัน มันมักจะเข้าทางคุณด้วยซ้ำไป ดังนั้นนะคะ งานเยอะเหนื่อยบ้าง หนักบ้าง เบาบ้าง สลับกันไป นั่นหมายความว่าคุณยังมีคุณภาพมากๆค่ะ ส่งผลทำให้พวกคุณนะคะ จะมีโชคทางด้านการงาน และบางคนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ดวงได้ตำแหน่งหน้าที่ มีโอกาสนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้ายการทำงาน และที่สำคัญที่สุดคุณจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ และสังคมใหม่ๆ หรือการปรับเปลี่ยนตำแหน่ง หรือคุณอาจจะอยู่ที่เดิม แต่เขาเรียกว่าห้อมล้อมไปด้วยเรื่องราวนโยบายใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ หรือเจ้านายใหม่ๆ หรือรุ่นน้องใหม่ๆ คือทุกอย่างของคุณมันจะเปลี่ยน ถ้าตัวของคุณไม่ หมุนออก ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณก็จะหมุนผ่านตัวคุณ และมันจะเป็นสิ่งที่ดี มีโอกาส มี connection ใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เพื่อนฝูงหน้าใหม่ แต่นำมาซึ่งองค์ความรู้ใหม่ๆ และก็โอกาสในการสร้างธุรกิจก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณน่ะจะได้เขาเรียกว่าพบปะผู้คนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือคุณได้ทำงานกับคนรอบข้างมีความสามัคคีกันมากขึ้น ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของด้านการเงิน เดี๋ยวเราไปเจาะทีที่เราจัดอันดับนะคะ ในด้านการเงินก็ยังมีโชคให้ให้ลุ้นได้บางจังหวะนะ เพราะว่าคุณจะเป็นโชคหรือข่าวดีไปซะด้านการงาน การงานเนี่ยมันก็จะรวมเรื่องการงาน การเรียน การศึกษา การสอบ การแข่งขัน งานในประเทศ งานต่างประเทศ ความคาดหวังที่เกี่ยวกับงาน มักจะบรรลุวัตถุประสงค์และสำเร็จสำเร็จผลไปตามใจปรารถนา อ่ะ มันสุดแล้วนะ มันสุดยอดแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นการเงินคุณจะไปหวังการเสี่ยงโชคก็มันก็แต่ละคนไม่เหมือนกันและบุญกุศลหนุนดวงชะตาไม่เหมือนกันนะคะ และบางบางท่านเนี่ยก็จะมีเกณฑ์อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลตลอด สาม เดือนนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นและอาจจะเป็นเกณฑ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันด้วยนะคะ ถ้าเราจะไปเจาะล่ะ อืม อยากเจาะเลย อยากรู้นะคะว่าในการที่ดาวพฤหัสยกย้ายครั้งเนี้ยมันส่งผลอย่างไร เราอยากเจาะในเรื่องราวของที่เราจัดอันดับไปคืออาชีพนะคะ นั่นหมายความว่าอาชีพในเวลานี้ของคุณน่ะนะคะ จะมีความโดดเด่นในทุกๆอาชีพ เพราะเราจะยึดเกณฑ์ลัคนาราศี เพราะดาวพฤหัสเขามาพบกันการงานเนาะ ดังนั้นงานที่คุณทำอยู่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง หรือแม้กระทั่งการขยับขยาย มันล้วนแล้วปังกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ดังนั้นถือว่าภาพรวมดวงการงานของชาวลัคนาราศีตุลอยู่ในเกณฑ์ดี ดังนั้นตุลทำอาชีพอะไร ปรับเปลี่ยนด้วยตามยุคสมัยตามเทรนด์บ้าง หรือพัฒนาหรือดีลนะคะ กับคนหน้าใหม่ๆบ้าง หรือสังคมใหม่ๆก็จะก่อให้เกิดการค้าขายที่กระจายมากขึ้นด้วยนะคะ จะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่ เอาเป็นว่าถ้าอยากเปลี่ยนงานมีคนเรียกสัมภาษณ์ คุณมีเกณฑ์สมหวังและที่ใหม่ย่อมดี และสมพงษ์กับดวงของคุณด้วยนะคะ หรือคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเกณฑ์ได้ขยับขยายมากน้อยตามกำลังทรัพย์ตามสถานที่นะคะ คือจะเป็นช่วงจากนี้ไปอะค่ะ สาม เดือนเนาะ ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวา สาม เดือนเนี้ยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเดินถอยหลัง ดังนั้นพลังงานที่เขามาอยู่ในภพการงานของชาวลัคนาตุลเนี่ยถือว่าดีและดีมากด้วยนะคะ ใครๆก็คาดหวังเรื่องงาน ตกงานยังได้งาน แต่ด้วยความที่เขาเดินถอยหลัง การเดินถอยหลังเหมือนเราเดินถอยหลังนะคะ พูดง่ายๆคือบางทีมันก็ต้องเหลียวซ้ายแลขวาเนาะ เพราะพล เอ้ย เราเดิน เออ ต้องหยุดดูมั่งว่าเราเดินถอยหลังไปจะไปเหยียบอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวล้มใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะทำให้พลังงานน่ะมันได้ไม่เต็มที่ เมื่อมันได้ไม่เต็มที่ แต่คุณน่ะได้ดวงดี จังหวะดี แต่พลังงานของคุณอาจจะ อุ๊ย มันต้องพยายามช่วยด้วย มันต้องเร่งตัวเองด้วย กระเตื้องตัวเองด้วยนะคะ จึงได้บอกว่าอย่ารอดวงนะ ผลักดันตัวเอง เร่งตัวเองด้วยนะ อืม เพราะเขาเดินได้ไม่เต็มที่หรอกค่ะ แต่เขาจะอยู่กับเราถึง สาม เดือนเต็มๆนะ ดวงคุณถึงจะเปลี่ยนอีกทีก็คือนู่นปีหน้าไปเลยนะคะ และดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ เป็นประธานดาวสุภเคราะห์ด้วย เอาเป็นว่าเลิศ ต่อให้เดินถอยหลังก็เลิศ ต่อให้พลังงานแทนที่จะพลังงานแบบง่ายๆเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่กับคุณนะ มาให้คุณได้โชคดีด้านการงานสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะ อย่าไปบอกใครนะ <laughs> มีโอกาสนะคะที่จะได้งาน Masterpiece นะคะ งานโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือช่องทางการสร้างรายได้หลักก็แล้วมีเสริมอีกนะคะ หรือเสริมกลายเป็นรายได้หลักก็มีนะคะ จะเขาเรียกว่ามันจะเจริญเติบโตมากขึ้นนะคะ ได้มีโอกาสวางรากฐานที่มีเกณฑ์ของความมั่นคงมากขึ้น การเงินนะคะ มีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่นะ มาจากการลงทุนได้กำไร หรืออาจจะมาการลงทุนร่วมหุ้นนะคะ กับคู่ครองคนรักนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น บางทีคุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆจากเพื่อนที่เขาแนะแนวคุณ แล้วคุณก็มาสร้างเป็นสิ่งที่คุณถนัด ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้น ถือว่าดีค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิอ่า การงานผูกมัดดี ใครบนบานศาลกล่าวอะไรไว้บ้าง เคยบนขอให้ได้งาน เคยบนขอให้สอบผ่าน คุณต้องไปแก้ด้วยนะคะ เพราะว่าแพ้ เอ่อ ตำแหน่งของดวงคุณมันขึ้นมาว่า ถ้าคุณสำลิดสำเร็จผลด้วยการขอพร ด้วยการบนบานศาลกล่าว อ่ะ ขอพรก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าบนบานศาลกล่าว ติดสินบาทค่าสินบนกับสิ่งใดๆก็ตามนะ นั่นหมายถึงคุณต้องไปแก้ เพราะว่าคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอน อันนี้แอบเตือนนะคะ ในเรื่องราวของคนรักนะคะ จะมีการหึงหวงกันมากขึ้นหน่อย คนโสดจะมีคน แหม คน คนโสดแอบเตือนนิดนึงเนาะ คุณอาจจะพบรักใน ในช่วงของการงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ ยามค่ำ การท่องเที่ยวยามค่ำคืน ราตรีนะคะ หรือการไปเที่ยวสังสรรค์จะพบเจอความรักค่ะ แต่ก็ต้องดูให้ดี เพราะจังหวะดวงของคุณน่ะด้วยความที่คุณแบบ เออ ช่วงนี้เป็นอะไรอะไรก็ดีเนาะ แต่ความรักมันจะหล่นลงมานิดนึง คุณอาจจะเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของหรือพวกสายเจ้าชู้ หรือปากหวานนะคะ หรือมีความเป็น friendly มากๆ คุณต้องระวังนะ อย่าเพิ่งเผลอใจนะ ดูๆกันไปนานๆก่อนนะคะ ที่ เอ่อ ที่เด่นชัดอีกเรื่องนึงนะคะ เพื่อนฝูงสังคมใหม่ๆเกิดขึ้น คุณอาจจะได้เรียนที่ใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ และ connection ใหม่ๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ หรือทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่อย่างที่บอกมันก็จะมีพลังแตกต่างกันออกไปนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการที่คุณจะได้โยกย้ายการไปทำงาน การลุยงาน งานช่างต่างๆ จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าจะให้เตือนคงจะเป็นเรื่องของการเสียทรัพย์ เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อประกันรถ หรือว่าเป็นเรื่องของการซ่อมรถนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ดูประกันรถตัวเองก่อนว่าหมดหรือเปล่านะคะ ไปต่อซะเดี๋ยวมันจะมีอะไรฉุกละหุกฉุกเฉินเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนรถใหม่หรือซ่อมรถใหญ่นะคะแล้วก็อาจจะซื้อประกันอุบัติเหตุ ประกันรถยนต์ ก็จะมีเกณฑ์เสียทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องรถ เอ่อ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ ขอให้เป็นรถนะคะ จะสองล้อ สี่ล้อได้หมดนะคะ ขับเคลื่อนนะคะ จะมีเกณฑ์เสียทรัพย์เรื่องนี้นะ เป็นสำคัญเนาะ ส่วนโชคลาภนะคะ มีโอกาสนะคะ แต่ไม่ ไม่แน่นอนเท่ากับงานที่เข้ามาอย่างจังหนักในช่วงนี้นะคะ แต่อาจจะเข้ามาปะปลาย หรืออาจจะเป็นโชคลาภตัวเลขเดิมๆซ้ำๆที่คุณคอยจดจกจ้องจ้องอยู่นะคะ แล้วรอบนี้ท้อใจไม่ซื้อ ซื้อติดไว้ซะหน่อย แต่จังหวะคุณมันสามเดือนนี้นะ เป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสจะยกย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่สามอะเนาะ ตุลานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเนี้ยก็เอาเป็นว่าเราเน้นดวงการงานเป็นหลักก็แล้วกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของครอบครัว คำว่าความรักเนี่ยมันก็คือการใส่ใจและการมีเวลา แต่ช่วงเนี้ยคุณจะงานพีคมากๆ การที่คุณทำงานมันจะลืมเวลา ลืมบางสิ่งบางอย่าง เพราะความกดดัน ความอยากสำเร็จ ความอยาก เอ่อ แสดงผลงานก็ได้ บางทีครอบครัวก็ถูกละเลย เกิดการงอนกัน ไม่เข้าใจกัน ต้องอธิบายนะคะ จะกลับบ้านดึก ต้องทำงานเพิ่ม หรือว่าช่วงนี้เครียด ไม่อยากให้เขาเข้าใกล้ ต้องบอกเขาไปเคลียร์ๆ อย่าทำหน้านิ้วคิ้วขมวดนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าจะให้เตือนกันเนี่ย อยากจะเตือนเรื่องอะไร อยากจะเตือนเรื่องการเข้าหาคนที่มีวัยวุฒิและคุณวุฒิเหนือกว่าเรา หรืออาจจะเป็นเจ้านายเรา เป็นผู้บังคับบัญชาเรา เป็นเจ้าของกิจการที่คุณจะต้องไปดิว เพราะเขาเหล่านั้นเนี่ย หัวหมอฉลาดนะ คุณอาจจะเป็นคนเก่ง แต่เขาจะเหนือคุณ เพราะฉะนั้นไม่ควรมีการ เขาเรียกว่าขัดแย้งเกิน เกินไป หรือถ้าคุณจะแสดงวิสัยทัศน์นะคะ ก็แสดงอย่างชาญฉลาด หรือไม่ควรไปขัดแย้งเขานะคะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นน่ะจะสร้างให้คุณเกิด เกิดใหม่ในด้านหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ ดังนั้นดีครับท่าน เอออห่อหมกไปก่อนนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ สุขภาพของคุณช่วงนี้เป็นจังหวะเหมือน follower เอ้ย follower ไม่ใช่ เหมือน follow หมอ อ่า ดังนั้นคนที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปหาตามเกณฑ์นะคะ ตามใบนัดหมายของคุณหมอกับแพทย์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย แต่ถ้าจะให้ระวังก็คือคนที่ เอ่อ เดินนานๆ ยืนนานๆ ก็ระมัดระวังอาการปวดเมื่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสายตานะคะ ดูแลสายตาตัวเราหน่อยนะคะ อาการผ้ามัว อาการเจ็บนะคะ หรือการเป็นตาแดง หรือว่าเคืองตาอาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุล ภาพรวมดีค่ะ ไม่ค่อยมีเสียเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งก็คือที่จะต้องเตือนนะคะ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะหนักหน่อยช่วงนี้มันจะเหนื่อยหน่อยเพราะงานมันพีคจริงๆแต่ให้รู้เลยว่าคุณเป็นคนที่เจ๋งมากๆที่ยังมีงานแล้ววัดแล้ววัดคุณแล้วพิสูจน์ฝีมือคุณนะคะนี่คือภาพรวมกับภาษาง่ายๆที่อธิบายให้เข้าใจกันนะคะไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องไปนั่งกังวลใจเพราะว่าคุณผ่านมาขนาดนี้เหลือสามเดือนแล้วจังหวะดวงคุณดีด้วยนะคะจะดีมากดีน้อยแต่ให้รู้ว่าดีเราก็สบายใจมีใจฟูแล้วเนาะมีกำลังใจแล้วนะคะถ้าไป เจอพลังงานคำพูดลบๆเนี่ยมันเหนื่อยค่ะมันจะหมดปีแล้วนะคะสิ่งนี้คืออยากจะเป็นกำลังใจให้ช่วงนี้งานเยอะงานแยะนะคะเอ่อเรียกสัมภาษณ์งานก็เยอะนะคะเจ้านายอาจจะเล็งเห็นให้โบนัสเกี่ยวกับพันกับงานสวัสดิการใหม่ๆก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จังหวะดาวพฤหัสเนี่ยให้พลังงานที่ดีกับภพการงานของคุณนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะเผลอแป๊บเดียวก็หมดปีแล้วคุณเก่งค่ะเก่งมากๆด้วยเดี๋ยวเราไปเคาน์ดาวน์ไปพร้อมๆกันกับช่องนี้นะคะแล้วก็มาดูคลิปย้อนหลังมาดูคลิปรายเดือนเพื่อทำให้คุณมีกำลังใจแล้วก็วางแผนชีวิตไปพร้อมๆกันนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณเป็นกำลังใจให้นักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วยเพราะว่าการกดปุ่มขอบคุณเนี่ยล้วนมาซึ่งพลังงานหน้าไพ่ใหม่ๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ